หาดเจ้าไหม จังหวัดตรัง หาดเจ้าไหม มีสะพานเดินรอบเขาด้วยเว้ย หาดยาวยืดเลย นู่นภูเขาหน้าปากโมง ที่นอนเมื่อคืน สวยงาม
ดูพูดดิมาเกี่ยวมั่งสิ
ครับ ทางเดินรอบเกาะ
ไปไหนแล้วแปะ เราไม่ต้องไปมากก็ได้
ใช่เรามาเราก็ไม่ได้อยากจะไปพิชิตมันเราก็อยากจะพอ
เออ เดี๋ยวเดิน
ยิ่งเดินเรายิ่งกลัว เรากลัว ขาสั่น
นี่ต้นนี้มันจะหล่นลงมาเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> มีโอกาสหล่นแต่คงอีกนาน หินย้อย หินย้อย หินปูน หินย้อยพวงนี้เนาะ จะหล่นลงมาเมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> โอ้อลังการ อลังการ โอ้โห ที่ด้านหน้าเกาะ มีหาดด้วย ทางเดินรู้สึกว่าจะรอบเกาะนะ ก็มีช่วงชันอยู่ช่วง ก็น่ามาเดินเที่ยว แนะนำเลยเนี่ยสวย สวยงาม หาดเจ้าไหมครับหาดเจ้าไหม ทางมันยังไม่รอบ เกาะรอบเขา มันจะมีทางที่ยังไม่เสร็จจะมีรอยคนปีน อยู่ประมาณสัก 70-80 เมตร เนี่ยปีนรอบไป ก็คนแข็งแรงหน่อย ก็ผ่านไปได้ประมาณสัก70 เมตร 60-70 เมตรแล้วนะ พอมาช่วงสุดท้ายก็โอเค ก็มีทางเดิน แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีใครใช้ นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็จะห้ามใช้ มีแต่พวกดื้อจะมา <laughs> ใช่ มีแต่พวกดื้อที่จะมา ก็ รวมลุงด้วยคนหนึ่ง <laughs> ดื้อ โอเค เนี่ยช่วงนี้ก็สะพานก็ยังปูแล้ว แต่ว่าเขายังไม่อนุญาตให้ใช้ มีใบไม้ เพียบเลย ถ้ามาเดินมาก็ต้องระวังกันหน่อย ตรงนี้ไปไงวะเนี่ย นี่เป็นหินงอก หินย้อย ลงมา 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 จนกระทั่งมาต่อกันเนี่ย เอาผ้าขาวมาไว้ด้วย น่าจะใช้เวลานานมากนะ มีรอยขัดแป้งด้วยเว้ย <laughs> เห็นไหมมีรอยขัดแป้งด้วย <laughs> เห็นไหมเนี่ย โอ้ยเพียบเลยว่ะ <laughs> มีรอยขัดแป้งด้วย อะไรก็อาบแป้งอาบแป้ง <laughs> เริ่มเลยตอนนี้โอ้โห <laughs> เออดีดี หาดเจ้าไหม ที่นี่มีเก้งด้วย เห็นไหม3 ตัว เก้งเอง <laughs> เก้งเก้ง สงสัยมันจะร้อนว่ะ เก้งเก้งสนุกเขาละ